สวัสดียามเช้าครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล กับบรรยากาศ อากาศเย็นๆพี่น้อง บ่มีแดดครับนี่ ลมก็ว่อยๆ ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่มาเบิ่งมาแยงนะครับเด้อ สำหรับช่องไทสีเกด ชาแนล พามาเบิ่งความงามของธรรมชาติ ดอกหญ้าเกิดตามธรรมชาติครับนี่ เบิ่งป่ากล้วย ยามนี้ก็ถือว่าชุ่มชื่น โอ้ ผัก ผักกะเพรา อีตู่ไทย อีตู่ลาวตายแล้ว เหลือแต่อีตู่ไทยกับโหระพา นี่ตอนนี้อีตู่ลาวครับนี่ แก่แล้ว เหลือแต่ เหลือแต่ดอก อากาศเย็นๆ เบิ่งแยงสุขภาพเด้อครับเด้อ ยามเช้ามาหาเบิ่งดอกไม้ครับนี่ เกิดตามธรรมชาติ บ่หาแต่ปลูก แต่บ่ฮู้ว่าดอกอิหยังครับ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับเด้อว่าดอกอิหยัง สำหรับบรรยากาศนี่ครับ บ่มีแดดเลย สิบเจ็ด องศา มื้อเช้านี่ก็ได้มาเฮ็ดอันนี้นี่ เอา แต่ก่อนต้นมันอยู่ขอบๆนี่ครับนี่ มันเกิดอยู่ขอบๆนี่ ก็เลยเอาออก เอาไปปักไว้กลางๆ เพื่อความสวยงามเนาะ เวลามันแตกออกมา มันก็จะงาม หญ้าก็รกอึ้งตึ้ง บ่มี บ่มีไผมาตัดแล้วครับ เพราะคนสวนก็บ่ตัด คนที่เคย เคยเข้ามาตัดไปให้งัวให้ควายเพิ่นก็บ่ได้ให้เข้ามาตัดแล้ว ก็เลยรกอึ้งตึ้งจั่งซี้ล่ะครับนี่ หญ้านี่ พู้นทางพู้นหญ้าสูงท่วมหัว นี่พามาเบิ่งดอกอันนี้ จักดอกอิหยัง พี่น้องรู้จักชื่อว่าดอกอิหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับนี่ ความสวยงามของธรรมชาติ ทางพี้น่ะ โอ้ย ป่ากล้วย ป่ากล้วยทางพู้นย่างบ่สุดจัก บ่ บ่เข้าไปบ่สุด บ่ถึงขอบจักเทื่อครับ มันรก หญ้าท่วมหัว เข้าไปบ่ได้ ได้แต่ย่างอ้อมอ้อมขอบขอบทางนี้ครับ อืม พี้ ทางพี้ก็สิงาม กล้วย จั่งใดจั่งงาม มัน มันอยู่กับอันนั้นครับ มันมี มันมี มันมีบ่อน้ำ มันอยู่หม้องหลุบ ต้นมันก็เลยใหญ่ก็เลยงาม ว่าสิออกมาตากแดดก็บ่มีแดดพี่น้อง ก็ออกมาย่างเพื่อให้มันอุ่นร่างกายนะครับ นั่งอันนี้หลายมันก็อบ มันก็ร่างกายบ่ได้ขยับ หมาอีกตัวหนึ่ง แต่บ่รู้ชื่อเด้อครับ บ่มีชื่อหมาตัวนั้น เพราะว่าหมาหลงมาอยู่ใหม่ เอิ้นแต่จักกะแล่น แต่ว่าชื่อหยังบ่รู้ มาเบิ่งพุ่มกล้วยทั้งพี้ครับ งามเขียว ใบดกใบหนา ต้นใหญ่ เพราะว่าได้รับน้ำ อุดมสมบูรณ์ คันต้นบ่อุดมสมบูรณ์ก็นี่ครับ ตามที่ อ่า พี่น้องได้เห็นนี่ ต้นน้อยๆนี่ครับนี่ ต้นนี้อยู่ทางโคก อย่างเป็นเครือก็ เอ่อ ออกหวีก็ได้สามหวี คันบ่งามเด้อครับนี่ บ่ค่อยงามก็สิออกสองสามหวี นี่ครับนี่ ตามที่เห็นนี่ นี่คือกล้วยบ่ค่อยงาม บ่ค่อยสมบูรณ์ก็สิออกส่ำนี้ครับนี่ ก็ได้นี่ครับนี่ ต้นน้อยๆนี่ แล้วก็นี่ต้นหนึ่งนี่ ตัวพุ้นก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่พุ้น ไอ้กล้วย แต่ว่าหวีบ่หลาย แต่ว่าหน่วยใหญ่ หวีบ่หลายแต่ก็ใหญ่นะครับ นี่ก็ถือว่าแก่ละมั้งนี่ครับนี่ นี่ หนึ่งหวี สองหวี สามหวี สี่หวี เนี่ยก็ตัวหนึ่งนี่ครับนี่ เห็นบ่ บ่ บ่ ไอ้ บ่ค่อยสมบูรณ์เท่าใดก็หวีน้อย แต่ก็ต้นนี้ก็ถือว่า ไอ้ลูกนี่หน่วยอวบอยู่ เอาคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สบายดีครับผม